สวัสดีค่ะลิชาเองค่ะวันนี้นะคะมีเคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่อยากจะดูแลรูปร่างให้สวยงามนะคะแล้วก็สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกด้วยนะคะกับสรินเซ่ค่ะผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่างนะคะให้เรา slender หุ่นดีค่ะและสุขภาพดีจากภายในด้วยด้วยสารสกัดสมุนไพรหลากหลายชนิดเลยนะคะย้ำว่าเป็นสมุนไพรนะคะที่มีสารสกัดคัดสรรมาแล้วนะคะให้เราดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไขมันช่องท้องไขมันภายในท้องนะคะหรือว่าพุงของเราที่ยื่นออกมานะคะและเร่งการเผาผลาญค่ะแล้วก็ช่วยบล็อกไขมันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่ากินจุกินเก่งนะคะก็ควบคุมความอยากอาหารด้วยค่ะและวิธีการทานไม่ยากเลยนะคะแถมแพ็กเกจพกพาง่ายแบบนี้ค่ะทานวันละหนึ่งเม็ดค่ะก่อนอาหารเที่ยงสิบห้านาทีนะคะหนึ่งเม็ดเท่านั้นค่ะจะช่วยควบคุมนะคะให้ทุกคนทานอาหารได้เป็นเวลามากขึ้นและยังทำให้หุ่นของเรานะคะดีขึ้นด้วยสุขภาพผิวพรรณก็ดีขึ้นด้วยค่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ค่ะกับสรินเซ่ค่ะถ้าใครสนใจนะคะสามารถติดต่อได้นะคะกับนักธุรกิจอิสระบริษัท World Star Thailand ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ